หลังจาก2วันผ่านไป ตอนนี้ ก็เหลือแค่ หิมะตรงนี้ค่ะ ตอนนี้รถเกตกำลังจะมาตักเอาไป นะคะ <laughs> ฝนตก ตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ เสนอ หิมะก็หายไป เหลือแต่กองเท่านี้ นะคะ ตอนนี้รถเกตก็มาตักเอาไปทิ้ง ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง นะคะ มาแล้วก็ไป ตอนนี้ฝนตก อากาศแค่4องศา ไม่ติดลบ แต่อาทิตย์หน้า ก็ไม่รู้นะคะ นี่ก็วันต่อวันนะคะ นี้ก็จะเดินกลับบ้านนะคะ เดินมาขึ้นรถกลับบ้าน ค่ะ ตรงนี้ที่จอดรถ หิมะก็เหลือเข้ากองเบ้อเร่อเลยค่ะ เขาตักมาเก็บไว้ ให้มันมีที่จอดรถ ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปในร้านค้า จะถ่ายไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ